สำหรับท่าที่หนึ่งนะครับเป็นท่านอนตะแคงโดยตะแคงข้างที่ปวดไว้ข้างบนนะครับ วิธีการครับให้เรานอนตะแคงแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับเอาหมอนนะฮะรองที่บริเวณนี้ครับ แล้วก็นอนแบบนี้ได้เลยนะครับไหล่ก็จะไม่ตก ท่าที่สองนะครับคือท่านอนตะแคงในด้านที่มีอาการปวดครับ วิธีการนะให้เราเอาหมอนมาอีกใบหนึ่งนะครับ วางแบบนี้เสร็จแล้วหมอนที่หนุนศีรษะแบบนี้ทำให้มีช่องให้ไหล่เราผ่านได้นะครับ เสร็จแล้วเรานอนตะแคงครับ แล้วเหยียดแขนไปทางด้านหน้า หมอนอีกใบหนึ่งรองไปที่บริเวณด้านหลังแบบนี้ครับ แล้วเรานอนเน้นให้ลงน้ำหนักไปทางด้านหลัง แล้วก็แขนพับแบบนี้จะลดอาการปวดที่บริเวณไหล่ด้านที่มีอาการปวดไหล่แล้วครับ ท่าที่สามท่าสุดท้ายนอนหงายครับ วิธีการก็นอนปกติเลยนะครับ เราสามารถใช้ผ้านะฮะรองไปที่บริเวณไหล่ตรงนี้ได้ร่วมกับหาหมอนอีกใบมารองที่บริเวณแขนพวกนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดในท่านอนหงายได้แล้วครับ อยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์ไว้แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ